สวัสดีค่ะเพื่อนๆของนานานะคะ วันนี้ เป็นยังไงมั่งคะ เมื่อวานรับทรัพย์กันทั่วหน้าเนาะมาทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะ หวยฮานอยของเรา เลขวิ่งบนล่างเราก็เข้านะคะ แล้วก็ เลขหลักสิบบนเราก็มานะคะ เป็นอันว่า3สูตรนี้มาครบเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 12 เรามาดูซิว่า เลขวิ่งบนล่างของเราวันนี้ให้อะไรนะคะ ตามสูตรเดิมค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็ ใช้หลัก10บนนะคะ คูณ4 4 2เป็น8ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกหลัก10ล่าง หลัก10บนบวกหลัก10ล่างเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับ6ค่าคงที่นะคะ ก็จะได้เท่ากับ23 23บวกกับ3ค่าคงที่ก็เท่ากับ26เรายึดเลขหลังนะคะ เลขวิ่งของเราพรุ่งนี้ก็จะได้เป็น3กับ6นะคะ โอเคค่ะ
อันนี้เลขวิ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สูตรง่ายดีนะคะ ก็จำก็ง่ายๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ต่อไปเรามาดูหลัก10บนนะคะ โอเคค่ะ